จากการล่อซื้อการค้าประเวณีนะคะไปดูการล่อซื้ออาวุธเถื่อนกันบ้างค่ะปืนเถื่อนค่ะคุณผู้ชมตอนแรกก็มีการนัดหมายกันอย่างดีนะคะแต่พอเห็นตำรวจปุ๊บรีบโยนปืนทิ้งปั๊บเลยแต่ก็ไม่รอดสายตาพี่สืบค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นภาพขณะที่ตำรวจชุดสืบนครบาลจับกุมนายสำริดอายุ สามสิบหก ปีฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมด้วยของกลางเป็นอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์จำนวนหนึ่งกระบอกและกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์จำนวนหกนัดสืบเนื่องมาจากตำรวจชุดสืบนครบาลสืบสวนจนทราบว่านายสำริดคนนี้มีการขายอาวุธปืนจึงให้สายสืบติดต่อเพื่อนัดขอดูอาวุธปืนพอถึงเวลานัดหมายค่ะนายสำริดขับรถมายังจุดนัดหมายตำรวจชุดจับกุมก็เลยแสดงตัวเพื่อจับกุมแต่พอนายสำริดเห็นตำรวจก็เลยรีบโยนอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนลงไปในคลองแต่ตำรวจเนี่ยลงไปงมขึ้นมาเพื่อนำเป็นของกลางได้นะคะเบื้องต้นนายสำริดให้การรับสารภาพค่ะว่าเป็นผู้ครอบครองอาวุธปืนกระบอกดังกล่าวจริงโดยมีการสั่งปืนมาจากช่องทางออนไลน์และที่นำมาขายในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพราะต้องการใช้เงินตำรวจก็เลยนำตัวนายสำริดส่งพนักงานสอบสวนสน.บึงกลุ่มเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ